นั่งก็กดไม่ถ่ายไม่ถ่ายเอง
กดแล้วกดแล้ว เดี๋ยวเขาไปตัดเอา
เริ่มแล้วมันเหรอ ไปไปนั่งเลย
นี่นี่นี่ฉันต้องอยู่นี่ของกู ครับ เพื่อนๆครับ <coughs> ผมรู้ว่าหลายคนนะครับอ่านหนังสืออยู่นะครับ แล้วเกิดอาการเครียดนะครับ เพื่อนๆลองมาเล่นแบบเรากันดูนะครับ ว่า มันจะสนุกแค่ไหนนะครับ ว่าสอบ มันเครียด อ่านหนังสือมันก็เครียดเนาะ เรามาเล่นอะไรสนุกสนุกกันดีกว่าครับ รอชมนะครับ
ก็มันบอกเราไปจ้ะ
ไอ้เหี้ย โอ้โอ้ฟิสิกส์กู ไอ้เหี้ยแค่ที่เกาหลีที อะไรอะไรเฮ้ยเฮ้ย เอาเอาแล้วแล้วแล้วโทรศัพท์ เอาโทรศัพท์ลงไป โอ้ย ไอ้เหี้ยเอาที่เล่นเหี้ยไม่เอาอยู่ว่ะ เฮ้ยอะไร เฮ้ย วิ เอา อาชีพ อ๋อ มาเราพร้อมกันมานานแล้ว
ไอ้ท้อง
เฮ้ยมึงเล่นโตบอลเดียววะ
ชักเลยชักเลยชักเลย
โอ้ thank you มึงอย่าโยนลงไป โอ้ไม่ได้ลบบล็อกเยอะเลย อ่ะเร็วลบบล็อก
เฮ้ยตื่นแล้วเหรอ ไม่ว่าอะไร ทำมาทำ
มีท่าแดงด้วย โอ้ ไอ้เหี้ยเอาไม่เอา เอาไอ้เรียกว่าเอา
โอ้ยนี่เนาะ
พอยัง เฮ้ย
ลงเลย
ของเนี่ยแล้วของของไอ้
เดี๋ยวเขามาของดูชี้ไอ้เรื่องอย่าชี้อ่ะ
อ้าวเหรอ
อันนี้ทีมมิวสิกของ ฝ่ายล้วนของเราครับ ขอเชิญคุณมิวสิกสัมผัสครับ โอ้โห
ก็ที
อ่านหนังสือแล้วเครียดอ่ะ
จริงเหรอ
ยิงสอง
เฮ้ย เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว
เออคืนนี้มันไม่จบแน่
ครับสภาพห้องตอนนี้นะครับเละมากครับ ไม่เหลือ เละมากครับ โอ้อย่าอย่าอย่ากล้องกล้องครับกล้องเพลง
เฮ้ยนี่มันน้องกูเว้ย
เฮ้ยพอ
พอแล้ว
ผมยังไม่เลิกครับ